สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ song3672 และสำหรับวันนี้คุณกำลังอยู่กับ Reaction ดู trailer หนังดังก่อนหนังมาจริงๆ <laughs> โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาคุยเกี่ยวกับหนังเรื่อง The Batman สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ พอดี trailer เพิ่งออกมา นี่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 เพิ่งออกมาเมื่อวันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะจ๊ะ โห จบไปแล้ว สองนาทียี่สิบสามวิกับการได้ดูตัวอย่าง ความรู้สึกผมนะ เดี๋ยวไล่ เดี๋ยวไล่เรียงเลย ก็ของ Warner Brothers นะครับ <laughs> อ่าร่วมกับ dc นะครับ เป็นที่รู้กัน อีเปิดเรื่องด้วย มันมืดมืดทึมทึมอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ย จับมัดหัวแล้วก็เขียนตรงข้างหน้าเลยนะครับ No more lies จากตัวอย่างนี้เหมือนจะนำเสนอ นำเสนอตัวละครค่อนเรื่องในหนังเรื่องนี้เลยนะ แล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย lies นะครับ นี่โกหก จริงๆเขาเป็นคลิปที่ค่อนข้างไล่สเกลขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยนะ นี่ชุดแบทแมนนะ เท่ดีไหม <laughs> นี่ใครเนี่ย เออ เนี่ยใคร ต้องเป็นคนดังแน่ๆเลยไปยืนสัมภาษณ์แบบนี้ อันนี้พระเอกนะ ผมเข้าใจว่า ฟิล์มหนังโทนหนังมันจะมืดๆนะครับ จะ dark กันไปถึงไหนครับแบทแมน อ่า นี่พระเอกของเราครับ เหมือนจะมีสารบางอย่างถึงแบทแมน นี่ใครเอ่ยจำได้ไหม ผมเข้าใจว่าเป็นเพนกวินนะ คู่ปรับของแบทแมน นี่ มืดจริงๆอะภาพส่วนใหญ่อะ เฮ้ย อันนี้โจ๊กเกอร์หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็นแค่แก๊งของโจ๊กเกอร์ แต่แต่งหน้าเหมือนโจ๊กเกอร์เลย นี่แบทโมบิลครับ สวยไหม สวยครับ ผมชอบ ชอบมาก ชอบมาก นี่มีคำพูดติดปากของคุณแบทแมนด้วยนะ นี่คำพูดติดปาก
I'm vengeance.
นี่ ฉันคือการล้างแค้น อืม
Vengeance.
อ่า แล้วนี่ก็แบทโมบิลเนาะ ออกแบบสวยดีนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันเต็มๆในหนังเนาะ นี่ แล้วก็มีตัวละครอื่นๆอีก นี่ แล้วก็ตัดเข้ามาที่ เรียกว่า โลโก้ของแบทแมนภาคนี้นะครับ มีคำพูดของใครสักคนหนึ่งด้วยเนี่ย นี่ถอดชุด เนี่ย อันนี้ที่ผมทำให้ผมตกใจมากเลย ผม ผมไม่คิดว่า แบทแมนสภาพจะเป็นอย่างนี้ไง มองแวบแรกนึกว่าโจ๊กเกอร์ <laughs> แต่มันไม่ใช่ไง อารมณ์เหมือนเหมือนเหนื่อยมาโซมมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แบทแมนภาคนี้ บรูซเวย์น ผมยาวเนี่ย ถามว่าน่าสนใจดีไหม น่าสนใจมากนะ พบกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ นี่แทนเลขสองด้วยเครื่องหมายคำถามนะฮะ ในโรงภาพยนตร์ขณะนี้อยู่ระหว่างการถ่ายทำ โอ้โห นี่แหละ ผมชอบตรงเนี้ย ชอบเลยครับ ชอบมากๆนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในโรงนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อ๋อ มีแผ่นภาพปิดมาด้วยนะครับ น่าจะอาร์ตพอตัวเลยแหละรอบเนี้ยนะ คุณโรเบิร์ต แพททิสันนะครับ จากเจ้าชายแอมไพร์สมัยไลท์หน้าใสวันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงวัยที่เหมาะกับการมาเป็นบรูซเวย์นแล้วนะครับ ตอนแรกผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะมาเป็นบรูซเวย์นได้ไง แต่ว่าพอเห็นในตัวอย่างนี้แล้วว่า อืม ก็ดูแล้วก็ไม่น่า ไม่น่าจะ ไม่น่าจะขี้เหร่นะ น่าจะสู้บรูซเวย์นท่านเดิมได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ อาจจะผอมๆหน่อยบางๆหน่อยแต่ว่านะ ไม่ขี้เหร่แน่นอน ไหนว่ากันไป อย่างว่านะ โตกันไวแล้วกัน <laughs> สมัยนี้ โอเค ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามคลิปไม้มาจนจบนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง ติดตามข่าวสารจากช่องของ song3672 ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปคุยกันทางเฟซได้นะ song3672 สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ